ได้รับความเดือดร้อน ผมก็ไปนำเรียนผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านก็จะสั่งการให้ แต่เรื่องก็ยังเงียบหายไปผมก็ อยากจะประสานงานกับท่านโดยตรงเลยนะครับผอ.ชลประทานผมไม่ได้ไปคนเดียวท่านนายอำเภอไปด้วย อ่าอ่า
นี่ค่ะนายอำเภอคลองเขื่อนค่ะ
อ่านายอำเภอคลองเขื่อนไปด้วยเนี่ยไปด้วย นะครับก็ไปประสานงานแล้วก็ว่าจะประสานงานมาแต่เขาบอกว่า ภายในเจ็ดวันเขาโทรมาหาผมภายในเจ็ดวันจะเรียบร้อย เพราะว่าทางแมคโครเอามาลงเจ็ดแปดตัวผมก็มองดูแล้วไม่มีเจ็ดแปดตัว เอ้ผมก็ประสานงานกับท่านผอ.ทิ้งว่าแมคโครมีน้อยเหลือเกิน ผมฝากท่านด้วยว่าอยากจะให้ท่าน ทำ หามรุ่งหามค่ำเลยจ่ายเบี้ยเลี้ยงไปเลยดีกว่า นะครับในเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย ท่านไม่รู้ว่าเขาเดือดร้อนอย่างหนักทีแรกผมดีใจนะครับ ผมประสานกับกล้วยไม้ว่าเฮ้ยกล้วยไม้ขอโทษนะผู้ภาษาชาวบ้านกล้วยไม้เฮ้ยเขาเปิดประตูเขื่อนแล้วนะ กล้วยไม้เขาบอกเขาย้อนผมเลยว่า เปิดเข้าไม่ได้เปิดออกผมก็เอ๊ะผมก็นึกว่าเขาเปิดทั้งวันทั้งคืนแต่นี้ว่า ก็ก็ฝากท่านด้วยผมดีใจมากครับผมดีใจจริง
บอกเปิดให้เดือดร้อนก่อรัฐเขาอีก
ๆอ่าพอเขาบอกเปิดเดือดร้อนเองก็ฝากท่านด้วยนำเรื่องเสนอผมฝาก ท่านที่เซ็นลายมือชื่อด้วยนะครับ ผมอยากให้ท่าน กรอกบัตรประชาชนด้วย กรอกบัตรประชาชนด้วยเดี๋ยวหาว่า เราเออเราไม่ขึ้นมานะครับแล้วนำเรื่องถ่ายเอกสารเดี๋ยวไปถ่ายที่อบจก็ได้ ถ่ายแล้วก็ ให้ท่านท่านผอ.เขื่อนทนน้ำไปให้ท่านประสานงานว่า ความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับผม ไม่รู้จะทำยังไงก็ผมบอกแล้วว่าถ้าอำนาจหน้าที่ผมเป็นไงเป็นกันผมต้องเปิดแน่นอนแต่ท่านเป็นข้าราชการประจำก็อาจจะอึดอัดใจนิดหน่อย นะครับอยากให้สวยก็ให้ท่านนายอำเภอพูดดีกว่านะครับเพราะว่าท่านผมพูดเองมันยังไม่ดีเพราะนายอำเภอนี่ได้เห็นกับหูรู้อยู่กับตาว่าเราทำงานเพื่อจริงจังเพื่อประชาชนจริงๆจะได้ผลน้อยมากผมก็ลงมือทำนะครับให้ท่านนายอำเภอได้พูดดีกว่านะครับขอเชิญท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอนี่ก็ เป็นท่านนายอำเภอนี่ผมบอกตรงๆว่าเป็นนายอำเภอที่ติดดินนะครับผมอยากให้ท่านตบมือให้นายอำเภอนะครับ ผมเชิญท่านไปนะครับ ท่านไม่ปฏิเสธเลยไปรับปากทันทีถ้าเป็นนายอำเภอคนอื่นจะบอกไม่ว่างติดภารกิจนู่นเป็นภารกิจนี่แต่นายอำเภอนี่รีบไปกับผมเลยครับก็ฝากท่านนายอำเภอช่วยเป็นตัวแทนผมหน่อยครับผมเสียไม่ค่อยดีครับ
ครับเอ่อ กลับเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เอ่อผมนายอำเภอคลองเขื่อนนะครับที่ ที่มาในวันนี้นะครับเพราะว่า เอ่อมา รับฟังนะครับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ แนวทางแก้ปัญหาของทางชลประทาน นะครับพื้นที่ของอำเภอคลองเขื่อนเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ ต้องอาศัยแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นหลักนะครับทั้ง การทำการประมงและการสัญจรนะครับ โดยเฉพาะชาวเกาะลัดนะครับ
เราเราเราต้องรอ
ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกาะลัด ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอคลองเขื่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีสะพานข้าม แล้วถ้าเรายังเอาผักตบชวาไปถมให้ชาวเกาะลัดเนี่ย เขาจะเข้าออกยังไง คนป่วยในเกาะลัดจะออกมารักษาพยาบาลข้างนอกยังไง นะครับ การไปมาหาสู่การติดต่อสังคมภายนอกเนี่ยจะทำยังไงนะครับฉะนั้น ผมในฐานะนายอำเภอเนี่ยก็เป็นตัวแทนชาวบ้านนะครับมาสะท้อนปัญหาให้ทางชลประทานเนี่ย เร่งเร่งมือเร่งแก้ไขนะครับดำเนินการในปัญหาผักตบชวานะครับก็ได้ประสานงานกับท่านได้รับความกรุณากับท่านนายกอบจเนี่ยนะครับในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับเราทำทุกวิถีทางแล้วนะครับทุกวิถีทาง นะครับในอำนาจหน้าที่ที่เราจะทำได้อย่างที่ท่านนายกอบจพูด อำเภอก็ทำทุกวิถีทางในการสะท้อนปัญหาในการเป็นตัวแทนชาวบ้านแล้ว นะครับก็ต้องขอความกรุณานะครับท่านชลประทานนะครับช่วยสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของพื้นที่นะครับไม่ไม่ใช่เฉพาะของคลองเขื่อนวันนี้นะครับ ได้รับทราบว่ามาจากทั้งคลองเขื่อนบางค้านะครับ บางขนาดรวมทั้ง บางแตนบางส่วนนะครับในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
บางแก้วด้วย
บางแก้วด้วยอ่าบางแก้วด้วยนะครับ
อืม
เมืองด้วยอ้าวโอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนชาวบ้าน นะครับแล้วก็ เอ่อ คือปัญหาเนี่ยเราเราไม่อยากให้ ให้มันเกิด โดยที่ที่เราในฐานะหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ขยับเขยื้อนหรือให้ความช่วยเหลืออะไรเลย ครับฉะนั้นก็ ต้อง ต้องเร่งแก้ปัญหาให้ชาวบ้านโดยเร็วครับขอบคุณครับ
เอ่อท่านนายอำเภอครับเอ่อวันนี้ในฐานะท่านเป็นนายอำเภอคลองเขื่อนและความเดือดร้อนเนี่ยเกาะลัด และทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่อำเภอคลองเขื่อน วันนี้ท่านจะให้ คำมั่นสัญญาอะไรกับชาวบ้านไหมครับ ว่าท่านจะรีบประสานกับชลประทานในฐานะหน่วยงานรัฐด้วยกัน ครับในการดำเนินการนี้ครับท่านว่าจะกี่วันแล้วเสร็จ แล้วก็ขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
คือไอ้ไอ้เรื่องติดตามสถานการณ์ผักตบชวาเนี่ยผมติดตามทุกวันนะครับแล้วก็ รายงานสถานการณ์ให้กับ ทางผู้นำพื้นที่นะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ทราบตลอดนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงจนจนนำไปสู่ว่า เออเราประเมินดูแล้วเนี่ยมันวิธีที่กำลังทำอยู่เนี่ย มันอาจจะยังเป็นวิธีที่ไม่สามารถ แก้ปัญหาได้อย่างถูกจุดนะครับเราก็สะท้อนปัญหาให้ทางชลประทานทราบนะครับส่วน ส่วนที่ว่า เอ่อปัญหาเนี่ยจะลุล่วงภายในกี่วันนะครับผมบอกในตอนต้นแล้วว่ามันเกินอำนาจหน้าที่ของผมมันเกินอำนาจหน้าที่ของท่านนายกอบจนะครับที่จะตกปากรับคำได้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทางชลประทานเนี่ย ไปสะท้อนกับหน่วยงานที่กำหนดนโยบายเนี่ยว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับจะมีวิธีแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ยังไงครับครับครับ
ชาวชาวคลองเขื่อนที่ติดอยู่ในเกาะลัดเนี่ยที่ออกไม่ได้เนี่ยมีกี่ครัวเรือนนะ
เอ่อ เท่าไหร่นะ ประมาณร้อยครัวเรือนครับที่ที่อยู่อาศัยอยู่บนเกาะลัดนะครับ
มีประชากรร้อยครัวเรือน
ครับครับประมาณ
มีจำนวนกี่คนนะที่เดือดร้อน
ก็ประมาณ สองหรือสามร้อยคน สามสี่ร้อย ประมาณสามสี่ร้อยคนครับครับ
ครับท่านนาย
ก็ต้องใช้ใช้เรือเดินเดินทางเข้าออกใช่ไหม
ใช้เรือครับเพราะว่าเกาะลัดเนี่ยไม่มีสะพานข้ามไม่มีสะพานข้าม
ใช้ใช้เรือร้อยเปอร์เซ็นต์
การใช้เรือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ท่านนายอำเภอครับแล้วตอนนี้ตอนนี้ที่มีปัญหาเนี่ยทางอำเภอได้ ช่วยกับชาวบ้านยังไงครับเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเบื้องต้นครับ
เอ่อ ในการช่วยเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจาก พื้นที่ลำน้ำบางปะกงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของทางชลประทานเป็นหลักนะครับความจริงแล้วอย่างที่ท่านท่านชลประทานพูดนะถูกนะครับว่าการแก้ไขปัญหาผักตบชวาเนี่ยมันทำได้ทุกภาคมันมันมีหน่วยงานรับผิดชอบในทุกภาคส่วน แต่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยรับผิดชอบเฉพาะในลำคลองคลองสาธารณะที่ ที่ถ่ายโอนมาเป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนในลำน้ำเนี่ยนะครับมันก็ต้องอาศัยทางทางชนพื้นชลประทานเนี่ยเป็นหลัก เราก็ประสานกับชลประทานมาโดยตลอดนะครับในการเข้าพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยว่าตอนนี้ผักตบมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะนะครับก็ เราเราทำอะไรไม่ได้มากนะครับเพราะว่ามันมันเกินอำนาจหน้าที่จริงๆก็เลยต้องสะท้อนปัญหาซึ่งเราเคยสะท้อนปัญหาไปแล้วในฐานะศูนย์ดำรงธรรมอำเภอคลองเขื่อนเนี่ย สะท้อนปัญหาของชาวบ้านในเรื่องผักตบชวาไปแล้วหนึ่งครั้ง นะครับเดี๋ยวครั้งนี้นะครับก็จะทำหนังสือรายงานความเดือดร้อนชาวบ้านเพิ่มเติมเข้าไปครับครับผมครับ
พี่น้องที่เคารพครับ